สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคน ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสีย เอ่อ เหตุแผ่นดินไหวตึกถล่ม ครั้งนี้ นะครับ แต่ ก็ยังมีคนบางกลุ่มบางจำพวกที่สมองไม่มี หรือสมองมีน้อยนิดเนี่ย เอามาโยงกับการเมือง มากล่าวหาว่าตระกูลชินวัตร เป็นตระกูลที่ทำให้ ได้เข้ามารับตำแหน่งนายกเมื่อไหร่จะเกิดภัยพิบัติทุกครั้ง ไปโยงถึงสมัยคุณทักษิณเกิดสึนามิ ไข้หวัดนก แล้วมาคุณยิ่งลักษณ์น้ำท่วมใหญ่ เสร็จแล้วมาคุณอุ๊งอิ๊งเกิดแผ่นดินไหวทำให้เกิด สูญเสียชีวิต ทรัพย์สินต่างๆ แต่ก็ขอบอกไว้ว่า คุณอย่าเอามาโยงการเมืองที่ผิดๆแบบนี้ ไม่มีประเทศไหนในโลกหรอกที่สามารถป้องกัน ภัยพิบัติ ได้ นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่า ผู้นำของแต่ละประเทศเนี่ย สามารถแก้ไขหลังเกิดภัยพิบัติได้รวดเร็วและ ดี ทำให้ประชาชนสูญเสียน้อยที่สุดและเข้าภาวะปกติให้เร็วที่สุด มากกว่า ฉะนั้นการที่คุณคิดจะเอา เอ่อเหตุการณ์ภัยพิบัติมาโยงกับการเมืองอย่างเงี้ย มันไม่ถูกต้อง อย่างเช่นสมัยคุณทักษิณเนี่ย เป็นนายกเนี่ย เกิดเหตุสึนามิ แต่คุณทักษิณก็สามารถแก้ไขได้รวดเร็ว ด้วยมือของตัวเองโดยไม่ยื่นขอความช่วยเหลือและขอรับบริจาคจากจากต่างชาติ ทำให้ต่างชาติเกิดความชื่นชม ว่าประเทศไทยมีศักยภาพในการแก้ปัญหาได้รวดเร็ว ก็เป็นข้อดีที่ทำให้ต่างชาติ ไว้เนื้อเชื่อใจประเทศไทย ส่วนมาสมัยยุคคุณยิ่งลักษณ์น้ำท่วมใหญ่ เราก็พอทราบทราบกันอยู่ว่าที่เกิดน้ำท่วมใหญ่ครั้งนั้น มันเพราะเรื่องการเมือง มีบางกลุ่มบางพวกเนี่ยจงใจ อยากจะทำให้เกิดน้ำท่วม แบบลับๆแม้แต่กระทั่ง ข้าราชการแต่ละหน่วยแต่ละกระทรวงที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำท่วม ยังไม่มีการปรึกษาหารือต่างคนต่างทำคนละทิศคนละทางเกียร์ว่างบ้างทำเช้าชามเย็นชามบ้าง แต่คุณยิ่งลักษณ์ก็ยังสามารถจัดการ ได้รวดเร็วและก็ความสูญเสียน้อยมากที่สุด ในกรุงเทพครั้งนั้นรู้สึกว่าจะมีท่วมแค่บางจุดเท่านั้นเองที่สามารถป้องกันกรุงเทพมหานครไม่ให้เกิดน้ำท่วมทั้งกรุงเทพได้ ก็ถือว่าแก้ไข ได้รวดเร็ว แม้จะยากลำบากสักนิดก็ถือว่า โอเคอยู่ ส่วนมาครั้งนี้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย เกิดภัยพิบัติแผ่นดินไหว ตึกถล่มมีผู้สูญเสียชีวิตเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่ได้นิ่งนอนใจพอรู้เกิดเหตุปั๊บตอนนั้นคุณอุ๊งอิ๊งยังอยู่ที่ หาดใหญ่ไปเยี่ยมชมไปเยี่ยมพบปะประชาชนอยู่ พอรู้ข่าวว่าเกิดแผ่นดินไหวเนี่ย ก็มีการติดต่อหน่วยราชการทุกหน่วย โดยการวิดีโอคอลเนี่ยติดต่อกันทั้งหมด ประสานงานทำงานทั้งหมดและรีบเดินทางกลับมากรุงเทพมหานครเพื่อมาดูที่เกิดเหตุ ให้หน่วยทหารเข้ามาช่วยเหลือโดยนำเครื่องจักร ใหญ่ๆเข้ามาช่วยขุดซากขุดอะไรแล้วก็ เอ่อทั้งมูลนิธิทั้งอะไรร่วมมือร่วมใจกันมีประชาชนบาง กลุ่มที่ มีน้ำใจก็ยังเอาอาหารน้ำดื่มไปช่วยแจกจ่ายให้ กับผู้ปฏิบัติงานณขณะนั้น ฉะนั้น การที่คุณจะ เอามาโยงกับการเมืองในเรื่องไม่ดีไม่ดีอย่างเงี้ย ไม่สมควรฮะคุณควรจะร่วมมือช่วยกัน ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับ ความสูญเสียมากกว่าแทนที่คุณจะมาโยงการเมือง เพื่อ จะ ดิสเครดิตรัฐบาล พยายามใช้สมองอันน้อยนิดคิดนิดหนึ่ง ว่าการเกิดภัยพิบัติเนี่ยไม่มีใครสามารถรู้ล่วงหน้าได้ไม่ว่า ประเทศญี่ปุ่น เกาหลีไต้หวันซึ่งมีเทคโนโลยีที่เจริญกว่าเรามาก เขายังไม่สามารถ แจ้งภัยล่วงหน้าได้ บางคนออกมาพูดว่าประเทศนู้นประเทศนี้สามารถแจ้งก่อนที่จะเกิดภัยพิบัติแผ่นดินไหว มันไม่จริงนะครับ ไม่มีคุณลองไปศึกษาดูไปตรวจดูเอาว่าประเทศญี่ปุ่นเกาหลี มักจะเกิดแผ่นดินไหวก่อนแล้วเขาจะมี เอส เอ็ม เอส เข้าทางมือถือของ เอ่อประชาชนทุกคนว่าเหตุการณ์นี้เกิดเพราะอะไร แผ่นดินไหวขนาดเท่าไหร่ให้ป้องกันระวังตัวเองยังไง และให้รอดูข่าว ต่อต่อไปว่าจะเกิดที่ after shock ครั้งที่สองครั้งที่สาม อีกเมื่อไหร่เท่านั้นจะไม่มีการแจ้งล่วงหน้าว่าอีกห้านาทีอีกสองนาทีจะเกิดภัยพิบัติแผ่นดินไหวไม่มีนะครับคุณอย่าเข้าใจผิด ฉะนั้นถึงบอกว่ากลุ่มบางกลุ่ม ที่สมองน้อยๆเนี่ยที่เอามาประโคมข่าวอย่างงู้นอย่างนี้เอาเรื่องไม่จริงมาพูดเนี่ย มันไม่ใช่นะฮะที่คุณจะมาทำลายประเทศตัวเอง ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยที่คิดไม่ดีเนี่ย ให้คิดเสียใหม่แล้วก็ หาสมองมาใส่ให้ในตัวเยอะๆขึ้นจะได้มีสมองคิดหน่อย เราก็ไม่ว่ากัน ถ้ารัฐบาลทำไม่ดีคุณก็สามารถด่าและติเตียนได้แต่ถ้ารัฐบาลทำเต็มที่และทำดีที่สุดคุณก็ควรจะสนับสนุนเพื่อให้ประเทศของตัวเองเจริญก้าวหน้า มันก็เป็นผลประโยชน์กับตัวเราเองและลูกหลานทุกคนที่จะได้รับ การกินดีอยู่ดีในอนาคตข้างหน้า ฉะนั้นก็ขออยากให้ ทุกคนที่ ชอบให้ไร้กับประเทศตัวเองเนี่ยกลับมาคิดใหม่ และให้มาร่วมมือช่วยเหลือพัฒนาประเทศไปด้วยกัน เพื่ออนาคตของลูกหลานเรานะครับขอบคุณครับ